พี่ยะค่ะถามได้นะพี่ยะค่ะเสด็จ
ถามเถอะลูก
เสด็จแม่พี่ยะค่ะ สยมน่ะอยากจะรู้เมื่อไหร่เสด็จแม่น่ะจะคลอดน้องมาสักทีหรอพี่ยะค่ะสยมน่ะจะรักน้องให้มากที่สุดเลยสยมอยากมีเพื่อนเล่นแล้วพี่ยะค่ะเสด็จแม่
ใจร้อนเหลือเกินลูก แม่จะคลอดในเร็วๆนี้แหละ เพียงแต่ไม่รู้ว่าวันไหนเท่านั้นเอง
ถ้าเสด็จแม่จะออกน้องมาเสด็จแม่น่ะต้องออกน้องมาเป็นผู้ชายนะพี่ยะค่ะสยมน่ะจะรักน้องให้มากที่สุดเลยสยมจะได้มีเพื่อนเล่นไงพี่ยะค่ะ
พ่อคุณของแม่ แล้วถ้าหากว่าแม่คลอดน้องมาเป็นผู้หญิงแล้วจ้าลูก
ไม่เอาพี่ยะค่ะเสด็จแม่ถ้าเสด็จแม่ออกน้องมาเป็นผู้หญิงคำสาปของพ่อปู่เมงรายต้องประกาศสิทธิ์แน่เลยพี่ยะค่ะเสด็จแม่
สยมรู้ได้ไง
ถ้าเสด็จแม่น่ะก็จะตายจากสยมจากเสด็จพ่อจากป้าสีโบไป
และพระนางเชียงโฉม
อะไร
ก็เกิดเจ็บพระครรภ์ครับ
เสด็จพี่ยะค่ะ
แต่เขาลูกเจ็บ ปั่นป่วน ปั่นป่วนรันจวนเจ็บ นอนดิ้น ดิ้นรน
ของไม่ดีนะ
ทนไม่ไหว
เสด็จแม่ต้องวันที่พ่อดูแลเสด็จแม่ให้ดีนะ
โอ๊ยทำไมมันเจ็บปวดปวดทะเลือนนางแบบนี้ ช่วยฉันด้วยนะ หายใจลึกๆหายใจลึก
ดูแลตัวเองด้วยนะ
เคราตาเลือดตา เลือดตาแทบขาดใจ ลมเบ่งไร ตายจบ
แล้วพระนางเชียงโฉมก็ประสูติมาแล้วครับท่านผู้ชมที่เราโอ้โห นี่ครับใครเป็นไม่ได้ครับไอ้ตัวลบเป่งให้คนอื่นเป็นแล้วเคือง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
มีการถ่ายไว้ด้วย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยลุงมาทำอะไรกันเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
สัมภาษณ์หน่อย
เฮ้ย อ๋อต้องเอาไม้ด้วยขอโทษครับ
โอ้โห เดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับนี่ครับนี่7
ขอไม้ตัวหนึ่งฮะ
ปีนะพี่น้องตามดูจะรู้ครับชุดนี้ใส่
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
ดึงแรงไม่ได้เดี๋ยวขาดเปื่อย
อะไร
เป็นตัวอะไรเนี่ย
ไปตัวมันเป็นยังไงมันจักนะเนี่ย
เสด็จแม่
ตัวลมแดง อ๋อ
อะไรเนี่ยไม่ได้ทำอะไรกันเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เอา
ทำอะไรกันเนี่ย อะไร
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ไอ้ทำไมหัวบอลไม่ใส่เนี่ยฮะ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
อ๋อ
มันมีเวลานี่ถาม คิดจะร้องลิเกดีๆกับเขาบ้างไหมคิดไอ้หัวมอนกับเขาบ้างไหมเต๋า
บอกเขาหน่อย
คิดจะพัฒนาบ้างไหมฮะ
กูเหรอ
กูแหละ
ชิงโฉม
ทำเป็นยังไงบ้างฮะ
นี่ครับ
โอ้ย
เสด็จแม่เป็นไงบ้างพี่ค่ะ
มีการจับภาพไปด้วย
โอ้ย
เป็นไงบ้างพี่ค่ะเสด็จแม่
เจ้าพี่
เป็นไงบ้างพี่ค่ะ
ทุกคนอยากจะรู้ครับว่าทายาทขององค์หญิง
เสด็จแม่ร้อนหรือเปล่าพี่ค่ะ
ไม่รู้แม่เป็นอะไร
จะเป็นหญิงหรือชาย
เจ็บปวดไปหมดเลย
คนที่รู้เป็นคนแรกคือนางสีโบครับ
เสด็จแม่ไม่ต้องห่วงนะพี่ค่ะ สยมคิดว่าน้องอ่ะต้องเป็นผู้ชายแน่เลยพี่ค่ะเสด็จแม่
ไปสิ
แม่ก็รู้เช่นนั้น
จริงหรือเปล่า
โอ้ย
ดูสิเนี่ยอ่อนเปรี้ยเพลียแรง
นี่ครับจับภาพพี่เลี้ยงครับ โอ้นี่ครับ
พี่โบ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
อ้าว พี่โบ
พี่โบ
โอ้โห
ลูกฉัน ผู้หญิงหรือผู้ชายเจ้าพี่
พี่สิโบ
พี่ว่าหาอยู่หายากินก่อนจะดีไหมล่ะ ไม่เป็นไรฉันอยากรู้
แม่สีโบ
ผู้หญิง นะจ๊ะบอกฉันหน่อยสิ
งั้นดูเอาเองก็แล้วกันนะ
ไหนดูสิ ลูกของเราเป็นยังไงบ้าง
สีโบผู้หญิงผู้ชาย
มันจะเป็นคำที่
เจ้าพี่
ว่าไง
สยม
พ่อขุนเมงรายสาปแช่งไว้หรือไม่
ดูพร้อมๆกันเลยนะว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ดูหน้าดูตาสิ
เลยค่ะเสด็จแม่
น่ารักเหมือนเลยนะ
และแล้วทุกคนก็ต้องตกใจ ของที่รับ
แม่ต้องตายแน่
ไอ้ขุนเครือรัก
แม่พี่ค่ะเสด็จแม่
พร้อมด้วยอีนางเชียงโฉม กูพ่อขุนเมงราย
ๆคุณ
กูสาปแช่งมึงเอาไว้
ฉันกลัว
ยามใดถ้าหากว่ามึงมีลูกเป็นผู้หญิง
เสด็จแม่ไม่
ลูกของมึงจะต้องพิการทางร่างกาย
ไม่จริง
และสำหรับมึงอีเทียนโถม มึงจะต้องตายจากลูกมึงจะต้องตายจากผัว และแล้ว ดวงวิญญาณของพระนางเทียนโฉมก็หลุดลอยออกจากร่าง